ฝน คุณออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ คุณใจเย็นๆก่อนสิ คุณบีมเขาเป็นลูกค้า ที่ผมทำทั้งหมด ก็เพื่ออนาคตบริษัทคุณนะ ฝน คุณหายไปไหนมา
พอดีฉันลืมบอกไปนะคะ ว่าฉันจะไปต่างจังหวัดเพื่อคลายสมอง เพราะเรื่องบางเรื่องมันสกปรกเกินกว่าที่คนจะรับได้
CVM Film.
พี่เดี่ยวจะต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆสุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เดี่ยว
ฝน คุณออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ ฝน
พี่เดี่ยว ทำไมพี่เดี่ยวทำแบบนี้ หนูทำอะไรผิดอ่ะ
ฝน คุณใจเย็นๆก่อนสิ คุณบีมเขาเป็นลูกค้า ที่ผมทำทั้งหมด ก็เพื่ออนาคตบริษัทคุณนะ เพื่อความก้าวหน้าของบริษัทคุณไง
ใช่ คุณฝนก็อย่าคิดมากเลยนะ ฉันเป็นถึงลูกค้า วี ไอ พี ของบริษัทคุณนะ คุณก็ต้องดูแลฉันให้ดีหน่อยสิ โดยเฉพาะคุณเดี่ยว วันนี้เขาทำให้ฉันพอใจมากเลยแหละ
พี่เดี่ยวนะพี่เดี่ยว คืนนี้ไม่ว่างนะ คุยงานกับบีม ฮัลโหลพี่เดียว
ฮัลโหล คุณฝนเหรอคะ คุณเดียวอาบน้ำอยู่ค่ะ เราเพิ่งคุยงานกันเสร็จ
คุยงาน คุยอะไรที่ไหน
โธ่ถ้าบีมบอกไป คุณฝนจะรับได้เหรอคะ
บอกมา
อยู่ที่โรงแรมค่ะ แต่เผอิญโรงแรมมันแพง เราก็เลยต้องอยู่ห้องเดียวกัน คุณฝนจะให้บีมเปิดกล้องไหมคะ เดี๋ยวถ้าคุณเดี่ยวออกมาจากห้องน้ำ เราจะคุยงานกันอีกรอบนึง เผื่อว่าคุณฝนจะอยากดู นี่คุณเดียว ถ้าเรายึดบริษัทนี้ได้ บีมก็จะเอาผู้ถือหุ้นมาซื้อ ทีนี้เราสองคนก็จะได้ดูแลบริษัทนี้ ดีไหม
จะทำยังไงล่ะ ฝนก็ยังอยู่ เขาเป็นเจ้าของบริษัทนะ
ไม่เห็นยากเลย คุณก็แค่หาทางให้มันเซ็นมอบอำนาจให้คุณสิ เดี๋ยวที่เหลือ ฉันจัดการเอง
แต่นี่มันก็ตั้งสามวันแล้วนะ ที่ฝนหายตัวไป ติดต่อก็ไม่ได้ คอนโดก็ล็อก
ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ ให้มันหายไปชั่วนิรันดร์เลยยิ่งดี
ฝน คุณหายไปไหนมา
พอดีฉันลืมบอกไปนะคะ ว่าฉันจะไปต่างจังหวัดเพื่อคลายสมอง เพราะเรื่องบางเรื่องมันสกปรกเกินกว่าที่คนจะรับได้
อ๋อ ฝน ผมว่าผมก็ทำงานให้คุณมานานแล้วนะ จะเป็นอะไรไหมถ้าผม อยากจะให้คุณโอนหุ้นให้ผม เออก็เผื่อในอนาคตผมจะได้มีหลักมีฐานใช้ของคุณในการแต่งงานไง คุณจะได้ไม่อายใครเขาจริงไหม
หน้าไม่อาย ได้สิ
เอ่อแล้วเราจะจัดการเรื่องโอนหุ้นกันวันไหนดีล่ะ
วันนี้ แต่หลังจากที่ฉันจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้คุณเสร็จก่อนนะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
แต่เย็นๆหน่อยนะคะ พอดีเราสองคนต้องออกไปคุยงานข้างนอก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ได้สิคะ ไม่มีปัญหา พี่อาจจะไปช้าหน่อยนะครับ พี่เดี่ยวอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่บนเตียง เอ้ย อยู่บนโต๊ะทำงานนะคะ
อ้าว คุณบีมเหรอคะ ฉันอยากเห็นจังเลยค่ะ ว่าคุยงานกันยังไง
แน่ใจนะคะว่าอยากดู
แน่ใจค่ะ ฉันอยากดู
ได้ งั้นเปิดกล้องเลยนะคะ
ฝน ขอโทษนะที่มาสาย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเตรียมเอกสารเสร็จพอดี แต่ก่อนอื่น Happy Birthday ย้อนหลังนะคะพี่เดียว มาร้องเพลงกันเถอะ Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
อธิษฐานสิคะพี่เดียว
จ้ะ โอ๊ยฝนนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันทำได้มากกว่านี้อีก แล้วก็คลิปของพวกคุณสองคน ฉันจะเอาไปประจานในวันที่มีประชุมผู้บริหาร และนับจากนี้เป็นต้นไป เราไม่รู้จักกันอีก
ฝนฟังพี่ก่อน ฝนเป็นอะไรอ่ะ ฝนดูเปลี่ยนไปนะ ปกติไม่เป็นแบบนี้นี่ ฝนคนที่อ่อนโยนของพี่หายไปไหน
ฉันอยู่นี่
นี่มันอะไรกันอ่ะ
ฉันฟ้าเป็นพี่สาวของฝน พวกคุณจำใส่กะลาหัวไว้นะว่าน้องสาวของฉัน ไม่ได้มีเอาไว้ให้ใครรังแก เราไปกันเถอะฝน ในวันที่ประชุมผู้บริหารยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะ นั่นสิสนุกกว่านี้แน่
ฝน ฝน เดี๋ยวก่อน ฝน ไม่นะอย่าทำพี่แบบนี้
บ้าเอ้ยนี่แกไม่ได้อะไรแล้วยังจะพาฉันซวยอีกแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ไหน
เอ้าบีมกลับมาก่อนสิแล้วจะทำไงต่อดีวะเนี่ยโอ้ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย